สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อี พี นี้นะครับเป็น อี พี ที่ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ นะครับผมพบกับผมเช่นเคยที่ช่องทอนพระเครื่องนะครับ พี่ๆครับวันนี้นะครับผมก็จะนำพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับเป็นพิมพ์นิยมนะครับเป็นพิมพ์นิยม A นะครับอ่าส่วนเนื้อหาจะเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยไปรับชมนะครับก่อนจะไปรับชมนะครับก็ฝากพี่ๆ เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับถ้าหากพี่ๆท่านใดดูคลิปจบแล้วนะครับชอบหรือสนใจนะครับก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า ส่วน ไอ ดี ไลน์ ครับแอดไลน์ได้ที่ ที ที เอ็น เก้า แปด เจ็ด ที ที เอ็น เก้า แปด เจ็ด นะครับพี่ๆนะมามามาชมกันเลยนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับพี่ๆอ่าองค์นี้นะครับเป็นพิมพ์นิยมนะครับพี่ๆเป็นพิมพ์นิยม A นะพี่นะอ่าพิมพ์นิยม A ดูยังไงนะครับพี่นี่เลยนะครับตรงนี้นะครับก็จะเห็นปลายนิ้วเล็กน้อยนะครับถ้าเป็นพิมพ์นิยม B เราจะเห็นเป็นอ่านิ้วมือยาวๆไปเลยนะครับแล้วก็จะมีตาพระอินทร์นะเนี่ยเห็นไหมตาพระอินทร์อ่าพิมพ์นิยม A เขาจะมีตาพระอินทร์นะครับเส้นจีวรตรงนี้นะครับพี่เส้นจีวรตรงนี้นะครับคู่นี้นะครับถ้าเป็นนิยม B นะครับเขาจะเป็นเนื้อตันๆตรงปลายนะพี่นะจะเป็นร่องขึ้นมาถึงตรงกลางปุ๊บแล้วก็ตรงนั้นก็จะเป็นเนื้อตันไปเลยนะครับอ่าส่วนพิมพ์นิยม A นะครับเขาจะเป็นร่องสุดไปเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมจะเป็นคู่เส้นร่องสุดไปเลยนะครับอ่าพลิกดูด้านหลังนะครับพลิกดูด้านหลังนะครับนี่เขาจะมีเนื้อเกินตรงนี้นะครับนี่นิยม A นะครับถ้าเป็นนิยม B เขาก็จะเป็นร่องยาวแบบนี้เลยนะครับอ่าส่วนนิยม A เขาจะมีเนื้อเกินตรงนี้นะครับอ่าดูแบบนี้นะครับแยกกันแบบนี้นะพี่นะ <coughs> องค์นี้นะครับเป็นองค์ประกอบโดยรวมนะครับพี่ๆนะเนื้อเหลืองอมเขียวนะตามซอกคอก็จะมีคราบตะกันตะกันสีดำนะครับคราบสนิมเขียวๆคราบสนิมหยกนะครับมีความเก่าตามซอกนะพี่นะองค์นี้นะครับต้องบอกว่าเป็นพระที่ผมเพิ่งอ่านิมนต์ลงมาจากบนหิ้งนะครับเพิ่งจากนิมนต์ลงมาจากบนหิ้งอาจจะตามซอกอาจจะมีฝุ่นบ้างนะครับตามซอกอาจจะมีฝุ่นมีอะไรต่ออะไรนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ทำความสะอาดนะครับผมก็แค่อ่าเนี่ยมือจับเช็ดๆด้านหน้าตามเนื้อข้างนอกเฉยๆนะครับแต่ตามซอกนี้ยังมีฝุ่นมีคราบเขียวๆเกาะอยู่เลยนะครับนี่ด้านข้างนะครับด้านข้างก็จะมีร่องรอยตะเข็บข้างบางๆนะครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ยร่องรอยตะเข็บข้างนะเนี่ยยังพอเห็นนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วนะครับพระพิมพ์นิยมเนี่ยเขาจะแต่งนะครับเขาจะแต่ง มักจะไม่ค่อยเห็นตะเข็บข้างนะครับ พลิกดูใต้ฐานนะครับ นี่จะมีช่อนะครับ พี่อย่างพิมพ์นิยมนะครับเขาจะมีช่อนะครับเนี่ยเห็นไหม ช่อการชนวนเขาจะต่อใต้ฐานแบบนี้นะพี่ อ่าบางบางองค์นะครับ ช่างก็จะแต่งเรียบไปเลยก็มีนะพี่นะบางองค์ช่างเขาจะ แต่งเป็นเห็นช่อแบบนี้เลยก็มีนะครับพี่ อ่าช่างไม่ได้มีคนเดียวนะพี่นะช่างไม่ได้มีคนเดียวเราต้องเข้าใจว่าช่างไม่ได้มีคนเดียวเขาไม่ได้มากำหนดว่าต้องมาตัดให้เรียบให้เรียบเรียบเหมือนทุกองค์นะครับอ่าอันไหนเขาตัดไปแล้วเออมันดูสวยงามเขาก็เอาเลยนะครับบางองค์อาจจะเนื้อเกินเยอะอะไรมากเขาก็อาจจะแต่งแต่งแต่งจนให้ อ่าไม่เห็นช่อเลยก็มีนะครับพี่ก็เลือกเอานะครับเราชอบแบบไหนรักแบบไหนก็ ลองลอง เลือกหาดูนะครับพี่นะลองเลือกหาดู มามามาชมองค์นี้เลยนะครับองค์นี้นะครับนี่เม็ดตานะครับเห็นไหมตาสองข้างติดชัดเจนนะครับจมูกนะครับนี่ ติดชัดเจนโด่งๆเลยนะครับปากยิ้มสวยงามน่ารักนะครับ ใบหูนะครับติดชัดเจนสองข้างนะครับอ่า เป็นเหมือนพระสังฆจายเลยนะครับใบหูนะครับ เส้นริ้วจีวรนะครับสังคตินี่เส้นตรงนี้นะครับคมๆเลยเห็นไหม อ่า เซียนรุ่นเก่าๆนะเขาบอกว่าดูตรงนี้คมๆคมๆนะเนี่ยเห็นไหม เส้นคมๆเลยนะครับนี่ นี่ตรงนี้ตาพระอินทร์นะครับพี่ ด้านข้างนะพี่นะเนี่ยดูเนื้อหาเขาที่ครับ เหลืองอมเขียวนะครับนี่ดูความเก่าเนี่ยตามสาเป็น คราบตะกันสีดำอมไอ้คราบเขียวๆอยู่คมๆอยู่นะครับเห็นไหม ตามซอกนะครับ เอาไปปัดฝุ่นเอานะพี่นะเพราะว่าตามซอกผมไม่ได้ปัดฝุ่นอะไร ผมก็เพิ่งเอาลงมาจากบนหิ้งนะพี่นะเนี่ยด้านใต้ฐานนะครับนี่มีช่อนะครับผม มามาเดี๋ยวผมลงกล้องให้ดูนะครับเดี๋ยวลงกล้องให้ดูพี่ๆจะได้ง่ายต่อการตัดสินใจนะครับนี่เห็นไหม เห็นไหมเนื้อเหลืองอมเขียวนะครับเนื้อเหลืองอมเขียว นี่ครับนี่เห็นไหมตามซอกเห็นไหมพี่มีแต่ฝุ่นเห็นไหม ตามซอกนี่มีแต่ฝุ่นนะเพราะว่าผมไม่ได้ปัดฝุ่นนะครับเนี่ย เห็นไหมเนี่ย คราบสนิมเขียวๆนี่เต็มหมดเลยนะครับผมไม่ได้ปัดฝุ่นนะพี่ๆนะ อ่าเดี๋ยวดูเนี่ยเห็นไหมด้านข้างครับพี่เห็นไหม นี่ด้านหลังนะครับติดเส้นริ้วจีวรนะครับติดชัดเจนนะครับแล้วตามซอกนะพี่อย่างที่ผมบอกเห็นไหมมีแต่คราบฝุ่นคราบอ่าสนิมเขียวๆนะครับเกาะเต็มหมดเลยนะครับเพราะว่าพระองค์นี้ผมเพิ่งนิมนต์ลงมาจากบนหิ้งนะพี่นะผมเพิ่งเอาลงมาจากบนหิ้ง พี่ๆก็เอาไปปัดฝุ่นเอานะถ้าใครจะเอาไปนะครับ อ่าถ้าหากพี่ๆท่านใดรับนะครับหรือชอบนะครับอยากแบ่งผมนะครับก็ ทักมาแล้วกันนะครับองค์นี้นะครับองค์นี้พิมพ์นิยม A นะครับพิมพ์นิยม A ผมเปิดแบ่งปันที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ เจ็ดพันห้าร้อย บาทราคานี้ราคาแบ่งปันไม่แพงเลยพี่ไม่แพงเลยกับราคาพระสวยๆน่ารักน่ารักแบบนี้นะพี่นะ อ่าไม่แพงนะครับ กับองค์สวยๆน่ารักน่ารักแบบนี้พี่พิมพ์นิยม A นะครับพิมพ์นิยม A เนี่ยครับเห็นไหม อ่าองค์นี้เปิดแบ่งปันที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะพี่ๆนะผมเปิดแบ่งปันที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาท พี่ๆท่านใดดูแล้วชอบดูแล้วถูกใจนะครับก็ทักมานะพี่นะเห็นไหม พี่ดู ดูเนื้อด้วยครับนี่คราบทั้งคราบตะกันสีดำนะครับนี่ นี่คือพระที่ผมเพิ่งเอาลงจากบนหิ้งเลยนะพี่แล้วผมก็แค่เอามาเช็ดผิวด้านนอกเฉยๆนะตามซอกผมไม่ได้ ผมไม่ได้ปัดไม่ได้ขัดอะไรนะครับพี่เนี่ยเห็นไหมยังเกาะแน่นเลยนะครับถ้าผมปัดผมขัดนะพี่ อ่าตามซอกเนี่ยมันจะเงาเงานะพี่นะเพราะว่าถ้าปัดเราก็ต้องใช้แปรงปัดอะพี่ เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมยังคมยังมีคราบสนิมคราบฝุ่น เต็มหมดเลยนะครับพี่ๆท่านใดนะครับอยากจะเอาไป ปัดฝุ่นเองนะครับพี่ๆก็เชิญเรียนเชิญได้นะครับพี่นะโทรมาติดต่อมาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า ส่วน ไอ ดี ไลน์ ครับแอดไลน์ได้ที่ ที ที เอ็น เก้า แปด เจ็ด ที ที เอ็น เก้า แปด เจ็ด นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากพี่ๆ เอฟ ซี ไว้เพียงแค่นี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ